ありがとうございますวันนี้อยู่ที่ร้านโตเกียวชิคาเฟ่เชียงใหม่เจ้า ซึ่งมาที่ร้านวันนี้เขาจัดเป็นธีมแบบวาเลนไทน์เข้าไปดูในร้านกันนะคะ ตอนนี้หิวข้าวมากจะเป็นลมที่นี่เป็นอาหารเป็นพีซ คู่หูกู้อีจู้อาหลานสำราญจิตเข้ามาในร้านกันเถอะไม่เคยมาเลย ซึ่งเขามากันแบบระเบิดระเบ้อฮอตฮิตติดลมบนมากสั่งยังไงบ้าง มีเป็นอาหารได้ไหมคะ อ๋อ
พี่โตได้ครับ
ขอบคุณค่ะกำลังเก็บใช่ไหมคะต่อได้ไหมคะ ค่ะเดี๋ยวรอต่อโต๊ะนี้นะคะเขากำลังเก็บเฮ้ยบรรยากาศร้านน่ารัก แล้ววันนี้คนไม่เยอะด้วยนะ แล้วมันก็ยังไม่มืดด้วย เดี๋ยวกวาดให้ดู
SOMO P La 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 love La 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 love La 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 love Okay, let's go.
บรรยากาศหน้าร้านก็น่ารักมากเลยตัวนี้มาถ่ายแบบไรเรี่ยวแรง ดูดิคือเป็นสาวเกาหลี แต่อยู่ในร้านญี่ปุ่นนั่งกันเถอะขอบคุณค่ะอุ้ยที่นั่งดีด้วยนะดูสิ เออเลิศจ้าอันนี้เป็นเมนูน้ำอันนี้เป็นเมนูโดนัท ขนม ต่างๆ เมนูอาหาร เดี๋ยวสั่งอาหารก่อน
ทำยังไงก็หยุดคิดถึงไม่ได้ทั้งคืน ใจมันยังวนเวียนถึงตอนตื่น พยายามลองหาวิธีอื่น แต่ก็ ฮ่า ลองไม่คิดลองไม่แค่แต่ก็ไม่ไหว ใจก็ยังวนเวียนถึงต่อไป จะทำยังไงล่ะ จะทำยังไงก็ ฮ่า คิดถึงเสียงของเธอ ยิ้มของเธอ สายตาเธอ ทำให้ใจฉันละลายละลาละลาละลา love ละลาละลาละลา love ละลาละลาละลา love ละ
และนี่คือเมนูที่เราสั่งก็จะมีทงคัตสึราเมงโดนัทสตรอเบอรี่ครีม ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะเป็นครีมสีขาวแต่วันนี้เป็นครีมสีชมพูเขาบอกแต่ว่ารสชาติก็จะเหมือนกัน น่าจะเป็นเพราะช่วงใกล้วาเลนไทน์ด้วยหรือเปล่าแล้วก็สั่งซูชิปูอัดมานะคะกินเสร็จเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน
ละลายเป็น love เลย I try so hard, tell my heart not to miss you. I know I can't, but I don't want to miss you. I tell my brain don't to be pain cause you are my friend. Walk to the end, it might happen, you will be my boo. เมื่อตัวจะชอบคนเหนือ
อยู่ตั้งแต่ฟ้าสว่างจนฟ้ามืดร้านน่ารักมาก คือหันหน้าไปทางไหนก็ถ่ายรูปได้หมดเลยอ่ะ เปิดตั้งแต่เช้าจนถึงสองทุ่ม ได้วิวทั้งกลางวันและกลางคืน สรุปเลยคือฟิน แล้วเหมือนเขาจะตกแต่งสถานที่ไปตามเทศกาลแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะ คือเรามาในช่วงที่ใกล้วาเลนไทน์เขาก็จะแต่งร้านแบบเป็นสไตล์หวานๆเห็นไหมเป็นสีชมพูมีหัวจงหัวใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือน feel มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือมาได้บ่อยๆนะคะ มาสูงมากเลย เอาย่อขาหน่อยหัวจะพ้นเฟรม เหมือนลงลิฟต์เลยว่ะ บ๊ายบายสิ เอาหน้ามาใกล้ๆเอาหน้ามาใกล้ๆ